เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด เดือน แปด นะคะ เราจะมาอัปเดตเงินช่วยชาวนากันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เฟซบุ๊ก ณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ โดยได้โพสต์อัปเดตว่าปีหน้าชาวนาน้ำตาตก ถูกยกเลิกเงินช่วย สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน อี พี สาม นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยความคืบหน้านะคะ สสอนุรักษ์จุรีมาศพรรคชาติไทย พรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการพิจารณางบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แจ้งว่าได้สงวนคำแปรยติไว้อภิปรายวาระที่สองในสภา ก็คือ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ คณะอนุและคณะกรรมาธิการผ่านงบประมาณ โครงการลดต้นทุนการผลิตกรมการข้าวแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโดยจะโอนเงินสดให้เกษตรกรชาวนา สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ครัวเรือนละ สามพันห้าร้อย บาทโดยตรง นั่นก็คือ เจ็ดร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน ห้า ไร่ การจัดซื้อครุภัณฑ์และเครื่องจักรกลการเกษตรแล้วแต่ความสมัครใจของเกษตรกรชาวนา ของแต่ละศูนย์ข้าวชุมชน กรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรม สภาผู้แทนราษฎร นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยให้สัมภาษณ์ทันที ซึ่งก่อนหน้านั้นนายณัฐวุฒินะคะได้มีการอัปเดตการแก้ไขปัญหาราคาพืชผล พลิกมติงบกรมการข้าว งบ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านเข้ากระเป๋าชาวนาโดยตรง ยันไม่ทิ้งไร่ละ หนึ่งพัน บาทตามโครงการเดิม สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ ในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรม ได้กล่าวถึงกรณีเงินช่วยเหลือชาวนา โดยที่ประชุมมีมติส่งงบกรมการข้าว หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านกลับมาปรับเปลี่ยนให้ธกส.โอนเข้าบัญชีชาวนา เป็นที่ทราบกันว่า สี่จุดหก ล้านครัวเรือนนะคะ โดยจ่ายไร่ละ เจ็ดร้อย บาทไม่เกิน ห้า ไร่ สูงสุดอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือนนะคะ พร้อมทั้งจะยืนหยัดไม่ทิ้งไร่ละ หนึ่งพัน ตามโครงการเดิม นี่คือการอัปเดตก่อนหน้านั้นนะคะ ซึ่งในส่วนของไร่ละ หนึ่งพัน บาท เมื่อมีการประชุมนบข.นะคะ ก็จะมีการทวงถามเกี่ยวกับไร่ละ หนึ่งพัน ทันทีนะคะ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วหากเป็นไปไม่ได้ว่าจะต้องจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน ต่อไปอีก แต่ก็ขอให้ จ่ายอีกหนึ่งปีแล้วค่อยปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงประมาณนี้นะคะ ซึ่งความชัดเจนก็ยังไม่มีสำหรับไร่ละ หนึ่งพัน นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าชาวนาโชคดีชาวนาก็จะได้รับสองเด้งเหมือนที่ได้เสนอข่าวไป ก็คือไร่ละ เจ็ดร้อย แล้วก็ไร่ละ หนึ่งพัน นะคะ แอดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาเกษตรกรทุกคนนะคะ ให้ได้ก่อนส่งท้ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ